เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องลูแปงซีซั่นที่2 EP ที่1นะครับซีซั่นที่2เนี่ยก็ออกมาได้สักพักแล้วแต่ว่าผมเพิ่งมีเวลาว่างมาทำแล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลย ตอนนี้ลูกชายของอาซานถูกลักพาตัวไปมันก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็คือเกดิล่าลูกน้องของสารวัตรและเขาก็เห็นว่าอาซานกำลังตามหาลูกชายของเขาอยู่เขาก็เดินไปทักอาซานว่านี่ลูแปงใช่ไหมตอนแรกอาซานก็ทำหน้าสงสัยทำไมคนนี้ถึงมาทักเขาว่าลูแปงเกดิล่าบอกว่าเมื่อกี้เขาเห็นเด็กแต่งตัวเป็นลูแปงถูกพาตัวขึ้นรถไปทั้งแคร์แล้วก็อาซานก็รีบวิ่งไปดูแต่เกดิล่าบอกว่าผู้ชายคนนั้นขับรถหนีไปแล้วอาซานก็เลยถามว่าไอ้ผู้ชายคนที่ลักพาตัวลูกเขาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงก็ไอ้คนนี้ผิวสีดำสวมเสื้อกันฝนสีเบจแล้วก็มีหนวดมีเขาด้วยแคร์ก็นึกออกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใครคือผู้ชายที่ตามครอบครัวเรามาบนรถไฟเธอก็ถามอาซานว่าตกลงไอ้คนนี้มันเป็นใครแล้วมันตามพวกเรามาทำไมแล้วอาซานเนี่ยไปทำอะไรให้มันอาซานก็เลยคิดที่จะไปตามตัวลูกชายกลับมาและเขาก็บอกกับแคร์ว่าเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องทั้งหมดเองแต่ว่าแคร์ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าตั้งแต่อยู่กับอาซานมาก็เอาแต่สร้างปัญหาให้เธอมาหลายรอบแล้วเกดิล่าก็ตัดสินใจไปกับอาซานด้วยเขาบอกว่าเขาอยากช่วยอาซานเอ้าแล้วมึงเป็นใครจะมาช่วยกูทำไมวะช่วยก็ช่วยเว้ยพอขโมยรถออกไปได้อาซานก็รีบขับรถตามออกไปแล้วสาเหตุที่แคร์ไม่ยอมเชื่อใจอาซานก็เพราะว่าอย่างเมื่อสมัยเด็กตอนนั้นแคร์ก็เรียนที่โรงเรียนดนตรีเธอก็ฝึกเล่นไวโอลินอยู่แต่ดูเหมือนว่าไวโอลินของเธอเนี่ยพังเธอก็เลยไปที่ร้านซ่อมไวโอลินคนขายก็แนะนำว่าถ้าซ่อมใหม่เนี่ยน่าจะแพงกว่าซื้ออีกคนขายก็เลยแนะนำให้เธอซื้อใหม่ดีกว่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแคร์ไม่มีตังค์อาซานก็ยืนแอบฟังอยู่เขาก็เลยเดินเข้าไปถามว่างั้นเช่าได้ไหมเพราะว่าป้ายมันเขียนไว้ว่ามีไวโอลินสลับเช่าด้วยแต่คนขายบอกว่าไม่ให้เช่าและที่คนขายบอกไม่ให้เช่าก็เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยยังมีการเหยียดสีผิวอยู่แล้วแคร์ก็ดันเป็นเพื่อนกับคนผิวดำเขาก็เลยไม่ให้เช่าไปด้วยมันก็เลยทำให้แคร์ไม่มีไวโอลินสลับการไปสอบแคร์ก็บอกให้อาซานกลับกันเถอะเดี๋ยวค่อยไปหาไวโอลินที่อื่นมาใช้แทนส่วนในปัจจุบันตอนนี้เกดิล่ากับอาซานทั้งสองคนกำลังขับรถตามหาคนร้ายอยู่เกดิล่าก็ลองดูในแผนที่ดูจากเส้นทางแล้วที่นี่มันก็มีแค่เส้นทางเดียวไอ้คนร้ายที่ลักพาตัวเด็กไปมันน่าจะขับผ่านเมืองเบอร์เนวินแล้วคนร้ายมันก็น่าจะแวะที่นั่นเดี๋ยวลองไปถามคนแถวนั้นดูเผื่อบางทีอาจจะมีใครเห็นคนร้ายก็ได้แล้วก็อีกเรื่องนึงเกดิล่าบอกว่าเขาจำเป็นต้องแวะไปที่นั่นด้วยเพื่อที่จะโทรบอกหาแฟนเขาว่าเขามากับอาซานเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยถ้าเข้าไปในเมืองก็น่าจะมีโทรศัพท์ให้ใช้บ้างอาซานก็รีบขับรถไปที่เมืองที่เกดิล่าบอกทางลีโอนาเองที่ลักพาตัวลาอูนมาเขาก็รีบโทรรายงานบอกคุณชายเพเลกินีแต่ว่าก็ติดปัญหาเหมือนกันสัญญาณแถวนี้มันไม่มีเขาก็เลยแวะข้างทางแป๊บหนึ่งแล้วก็จับลาอูนยัดเข้าหลังรถจากนั้นก็ขับรถไปต่อทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่เกดิล่าบอกลีโอนาเขาก็แวะมาที่เมืองนี้ด้วยแล้วก่อนที่เขาจะลงจากรถก็สั่งให้ลาอูนเนี่ยอยู่เงียบๆถ้าเกิดลาอูนส่งเสียงดังไม่งั้นเขาจะฆ่าทิ้งพอไอ้นี่เขาขู่เด็กเสร็จเขาก็ตรงไปที่ร้านขายของว่าจะมาขอยืมโทรศัพท์ที่นี่ใช้หน่อยเจ้าของร้านก็บอกว่ามีเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าต้องซื้อของก่อนนะไม่งั้นไม่ให้ใช้ อ่ะนี่กูซื้อแล้วจ่ายตังค์แล้วด้วยทีนี้ใช้โทรศัพท์ได้ยังเจ้าของร้านก็บอกเออไปใช้เลยพอได้ใช้โทรศัพท์ลีโอนาก็รีบโทรไปหาคุณชายตระกูลเพเลกินีเขาก็รายงานว่าไองานที่คุณชายใช้ให้ทำเนี่ยมันเกิดปัญหานิดหน่อยเขาตามจับตัวอาซานไม่ได้แต่ว่าเอาตัวลูกชายของอาซานมาแทนเอ้าแล้วมึงจะเอาตัวลูกมาทำไมเนี่ยกูอยากได้ตัวพ่อมันเพราะว่าพ่อมันขโมยสร้อยเพชรของเราไปไงแล้วจะจับตัวลูกมาทำไมงั้นรีบไปจับตัวอาซานมาเดี๋ยวนี้เลยโอ้ผิดอีกแล้วจากนั้นเขาก็กลับไปที่รถแล้วก็เอาน้ำที่ซื้อมาไปให้ลาอูนแต่พอขึ้นรถได้แป๊บเดียวเขาก็เห็นอาซานขับรถตามมาพอดีอาซานเขาก็รีบเดินไปถามคนแถวนั้นว่าเห็นผู้ชายผิวดำเดินมาแถวนี้มั่งไหมแต่ก็ไม่มีใครตอบเขาเลยส่วนทางเกดิล่าก็รีบเข้าไปที่ร้านแล้วก็รีบโทรบอกเบลกาแซมผู้หญิงที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเขาเกดิล่าบอกว่าตอนนี้เขาอยู่กับพอเซนีนคนที่ขโมยสร้อยไงตอนนี้พวกเราอยู่แถวบอเนวีนรีบส่งกำลังเสริมมาที่นี่เลยยังคุยกันไม่ทันจบอาซานก็เดินเข้ามาที่ร้านพอดีเกดิล่าก็เลยต้องรีบวางสายไปก่อนส่วนอาซานเข้ามาที่ร้านเขาก็ตะโกนถามคนในร้านว่านี่ตกลงว่าคนในร้านมีใครเห็นผู้ชายผิวสีดำมาที่นี่มั่งไหมแม่งนิ่งกันทั้งร้านเลยไม่มีใครตอบสักคนมันก็มีแต่เจ้าของร้านเนี่ยตอบบอกให้ซื้อของก่อนดิกูยืนขึ้นเลยนี่เป็นไงเหม็นไหมทีนี้ตอบมาได้หรือยังว่าเห็นผู้ชายคนนั้นหรือเปล่าเจ้าของร้านบอกว่าอยู่นั่นไงขับรถมาแล้วนะอาซานก็เลยรีบวิ่งออกจากร้านไปแล้วก็รีบขับรถตามไปจากนั้นก็ขับรถไล่ล่ากันอยู่สักพักหนึ่งพอขับไปเรื่อยๆมันก็กำลังจะมีขบวนรถไฟวิ่งมาแต่ว่ารถของลีโอนาเขาก็ขับออกไปได้ทันแต่ส่วนรถของอาซานยังไปไม่ถึงรางรถไฟเลยเกดิล่าก็บอกให้เบาก่อนไหมพ่อรถไฟกำลังมาเดี๋ยวเราก็ตายกันหมดหรอกอาซานเขาก็ไม่สนกูจะรีบไปช่วยลูกกูเขาก็ขับรถตัดหน้ารถไฟไปเลยแต่ว่าถนนข้างหน้าเนี่ยมันมีทางแยกพอดีลีโอนาเขาก็เลี้ยวไปทางที่มันเป็นดินลูกรังส่วนอาซานก็ขับเลยไปแต่พอขับเลยมาเขาก็ไม่เห็นรถของคนร้ายละทั้งสองคนก็มาจอดคิดกันอยู่สักพักหนึ่งไอ้นี่มันขับรถไปทางไหนแล้ววะนาทางที่เขาขับเข้ามาแถวๆนั้นมันก็มีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งเขาก็เลยขับไปจอดที่บ้านร้างแถวนั้นทางอาซานเองก็เพิ่งนึกออกว่าตรงที่เราขับเลยมาเมื่อกี้มันมีทางแยกนี่หว่าหรือว่าบางทีไอ้คนนั้นมันอาจจะขับรถไปตรงทางแยกก็ได้อาซานก็เลยรีบขับรถตามไปส่วนทางลีโอนาเขาก็ลองมาสำรวจดูในบ้านแล้วก็วางแผนที่จะจับอาซานพอเขาคิดแผนได้เขาก็รีบพาตัวลาอูนเข้ามาในบ้านจากนั้นมันก็มีข้อความส่งมาหาอาซานผมมาบอกว่านี่ลาอูนเองเขาหนีมาจากคนร้ายได้แล้วก็ขโมยโทรศัพท์ของมันมาได้อาซานก็เลยพิมพ์ไปถามว่านี่ลาอูนลูกอยู่ที่ไหนลาอูนก็ตอบกลับมาว่าอยู่ที่บ้านร้างที่ไหนสักแห่งอาซานก็พยายามมองหาบ้านร้างแถวนั้นไหนว่ากูไม่เจอสักหลังเลยแต่พอขับรถไปสักพักเขาก็เจอบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งอาซานก็เอะใจแล้วเอ๊ะไอคนที่พิมพ์นี่ลูกกูหรือเปล่าวะอาซานก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าตอนนี้ให้ลาอูนทำเหมือนลูแปงตอนที่ช่วยลูกสาวของเขาในปราสาทเกดิล่าก็เห็นข้อความนั้นเขาก็บอกว่าไม่ใช่ลูกสาวของลูแปงไม่ใช่เหรอต้องเป็นลูกชายดิอาซานก็ถามว่าเอานี่คุณก็เป็นแฟนคลับของลูแปงเหมือนกันเหรอก็ใช่ไงงั้นก็เหมือนกับลูกชายเขาเลยซึ่งถ้าเกิดไอคนที่พิมพ์คือลาอูนลูกชายเขาจริงๆเขาต้องเอะใจตรงข้อความนี้แน่แต่ถ้าไม่เอะใจเลยงั้นก็แสดงว่าเป็นกับดักนี่ไงมันส่งมาแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยทางลีโอนาตอนนี้ก็เตรียมหาอาวุธที่อยู่ในบ้านเขาก็เจอทั้งมีดแล้วก็เจอทั้งปืนจากนั้นก็เดินขึ้นไปหาลาอูนแล้วก็บอกลาอูนใจเย็นไม่ต้องกังวลตอนนี้พ่อของแกเนี่ยอยู่แถวนี้แหละแต่ถ้าเดี๋ยวจัดการกับอัสซานได้ลาอูนก็จะเป็นคนต่อไป อัสซานกับเกดิล่าตอนนี้ทั้งสองคนก็เดินตรงไปที่บ้านร้างแต่อัสซานเนี่ยเดินเข้าไปตรงๆเลยแม่งไม่แอบไม่ทำอะไรเลยเกดิล่าก็บอกให้อัสซานให้เข้ามาแอบด้วยกันดิเดี๋ยวไอ้นั่นมันก็เห็นตัวพวกเราหมดหรอกอัสซานมันก็ไม่ฟังพอเดินไปได้แป๊บนึงเขาก็หยุดแล้วก็โทรไปหาไอ้เบอร์ที่มันส่งข้อความมาหาเขาเมื่อกี้เลียวนาเขาก็รับโทรศัพท์เขาก็บอกว่าถ้าอยากได้ลูกชายคืนเนี่ยก็ให้เข้ามาเอาเองพูดงี้ได้เลยเดี๋ยวเจอกันอัสซานก็เลยเดินกลับดีกว่าเดี๋ยวขอไปตั้งหลักแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาเขาก็วิ่งกลับไปดูที่รถแล้วก็หาอุปกรณ์เผื่อมีอะไรจะใช้ได้บ้างเกดิล่าก็บอกให้อัสซานแจ้งตำรวจดีกว่าไหมแล้วก็รอให้ตำรวจมาช่วยอัสซานบอกว่าไม่เอาเพราะว่าไอ้คนที่มันลักพาตัวลูกชายเขาไปอำนาจมันมีเยอะกว่าตำรวจอีกต่อให้แจ้งตำรวจไปก็เท่านั้นทางเบลกาแซมเพื่อนร่วมงานของเกดิล่าตอนนี้เธอก็กำลังขับรถไปหาเกดิล่าแต่พอดูเวลาจาก GPS กว่าจะถึงเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเลยส่วนทางอัสซานเองตอนนี้ก็มานั่งรออยู่ในรถเขาก็ถามเกดิล่าว่าตอนนี้เขามีเวลาอีกเท่าไหร่ฮะเวลาอะไรก็ก่อนที่พวกนั้นจะมาถึงที่นี่ไงก็ภรรยาที่คุณโทรไปหาที่ร้านอาหารจริงๆแล้วที่โทรไปเนี่ยไม่ใช่เมียแต่เป็นเพื่อนร่วมงานที่อยู่กรมตำรวจใช่ไหมอ้าวโดนจับได้ซะแล้วอัสซานก็ถามอีกรอบหนึ่งตกลงว่าเขามีเวลาประมาณเท่าไหร่ก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งโอเคขอบใจมากพออัสซานลงจากรถเกดิล่าก็กะจะลงไปช่วยด้วยเอ้าแล้วมันเอามาผูกมือกูตอนไหนวะเนี่ยอัสซานบอกว่าเขาเคยบอกแล้วไงว่าเขาจะไม่ทำงานกับตำรวจเอ้าแล้วมันขโมยกระเป๋าตังค์กูตอนไหนอีกเนี่ยเพราะว่าแล้วมันรู้ได้ไงว่ากูเป็นตำรวจตอนนี้อัสซานก็รอจนใกล้มืดเขาถึงจะบุกเข้าไปในบ้านหลังนั้นอัสซานก็ลองเดินหาดูรอบๆบ้านแต่ก็ไม่เจอวี่แววของใครเลยเพราะว่าตอนนี้เลโอนาเขาก็แอบซุ่มอยู่กล่าวว่าถ้าเห็นตัวอัสซานเมื่อไหร่เขาก็กะยิงให้ตายเลยทั้งสองคนก็เดินหากันไปเรื่อยๆต่างฝ่ายต่างก็ไม่รู้ว่าอีกคนนึงอยู่ที่ไหนแต่พอเดินหาได้สักพักหนึ่งทั้งสองคนก็มาเจอหน้ากันแล้วก็ซัดกันซัดกันไปซัดกันมาอัสซานเขาก็มาโผล่ที่ห้องหนึ่งเป็นห้องที่ลาอูนเคยถูกจับเอาไว้ที่นี่แต่ว่าตอนนี้ลาอูนไม่อยู่แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ซัดกันต่อพอได้จังหวะอัสซานก็เหวี่ยงลีโอออกไปนอกหน้าต่างเขาก็ลองชะโงกหน้าไปดูไม่รู้แม่งตายหรือเปล่าเห็นนอนนิ่งเลยจากนั้นอาซานก็รีบตามหาตัวลาอูนต่อเขาก็ไม่รู้ว่าลีโอเอาลูกของเขาไปซ่อนไว้ที่ไหนส่วนทางลีโอตอนนี้เพิ่งจะได้สติซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ลาอูนถูกจับตัวเอามาไว้ที่รถลีโอนาด้วยความแค้นเขาก็เลยเอาน้ำมันไปราดในรถเพราะว่าไหนๆก็จัดการพ่อมันไม่ได้แล้วเขาก็เลยฆ่าลาอูนทิ้งด้วยการเผาทั้งเป็นอาซานที่ยังตามหาลาอูนอยู่ในบ้านเขาก็เห็นว่ามีแสงไฟออกมาจากนอกบ้านแต่พอออกไปดูก็เห็นรถถูกไฟไหม้หมดแล้วพอจะลงไปช่วยลูกก็ลงไปช่วยไม่ทันแล้วรถทั้งคันเนี่ยถูกไฟไหม้หมดเลยแต่ว่าที่ซวยกว่านั้นก็คือตำรวจที่กาดิล่าเรียกมาก็ดันมาที่นี่พอดีอีกอาซานก็เลยโดนจับไปมันก็ยิ่งทำให้เขานึกถึงอดีตในอดีตที่เขาเคยทำพลาดแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นหลังจากที่แคร์ไม่มีไวโอลินไปสอบเขาก็เลยตัดสินใจไปขโมยไวโอลินที่ร้านนั้นแล้วก็เอาให้แคร์ไปสอบพอในช่วงที่แคร์กำลังสอบอยู่ตำรวจก็แห่กันมาที่โรงเรียนแล้วก็จับทั้งแคร์ทั้งอาซานไปทั้งคู่ซึ่งก็เหมือนกับตอนนี้ที่เขายังทำพลาดเพราะว่าตอนนี้เขาช่วยลูกชายเอาไว้ไม่ได้ซึ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็เอาแต่ร้องไห้แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ